มันมันมันลื่นวะ มันไม่เข้าเข้าทรงวะ
พี่ว่าใส่น้อยไปใส่เพิ่มหน่อย
จริงเหรอ ถ่ายเสร็จต้องล้างหัวด้วย
ทางซ้ายด้วยทางซ้ายด้วยโก้ทางซ้ายด้วย พี่ว่าทางซ้ายก็ยังไม่ได้เซ็ตผมอะ
ได้ยัง
พี่ว่าน้อยไปเพิ่มอีกหน่อยดีกว่า
มันจะมันแล้วนะมันเลอะแล้วนะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
แต่ปกติมันก็ใช้ดีนะ มันผิดที่ผิดทางอยู่เนี่ย อืม มาพร้อมแล้วอยู่ไหน
รถอะนะ
ห้องน้ำอ่ะอยู่ไหน